เข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ใครๆก็บอกว่ามีผี ฉันไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง เดินสำรวจห้องโถงใหญ่ ฝุ่นจับหนาเตอะ แสงหลอดผ่านหน้าต่างแตกๆส่องเป็นลำ มีใครอยู่ไหม ถามออกไป ไม่มีเสียงตอบรับ แต่แล้วเสียงกระซิบแว่วมา ออกไป เบามาก แทบไม่ได้ยิน ขนลุกซู่ มองไปรอบๆ ไม่มีใครเลย ใครนะ ถามอีกครั้ง เสียงกระซิบดังขึ้น ออกไป คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม รีบวิ่งออกจากบ้านแทบไม่คิดชีวิต มองกลับไปที่ตัวบ้าน ประตูหน้าต่างปิดสนิท ตั้งแต่วันนั้นมาไม่เคยเฉียดเข้าไปไกลอีกเลย เสียงกระซิบนั้นยังคงดังก้องในหัว มันต้องการอะไรกันแน่ และทำไมต้องเป็นฉัน